มาดูอีกหนึ่งหนุ่มหล่อคนนี้ก็ดังในโซเชียลดังมากเซียนหรั่งคุณผู้ชม ดังแบบชนิดที่ว่าแบบแบมแบมก็เซเว่นหรือหลายคนก็ต้องไปทำคอนเทนต์ด้วยนะคะเขาจะมาเปิดตัวเปิดใจนะคะถึงความรู้สึกนะคะที่แบบว่าคือตอนนี้มีความแบบฮอตมากไปไหนมาไหนคนรู้จักกันตลอดค่ะ เจ้าตัวเนี่ยเขาจะว่ายังไงนะคะเพราะว่ามันก็มีความคาดหวังเกิดขึ้นนะคะแต่เห็นตลกแบบเนี้ยเขาก็มีแนวคิดที่น่าฟังมากจริงๆจะเป็นไงไปฟังเลยค่ะ
ตอนนี้
อืม
คือแทบไม่ได้เสพข่าวอะไรเลยครับผม
โอ้เหรอ
ใช่ครับลำพังทำงานครับ
เออ
<laughs> งานอย่างเดียวเลยครับ
อืม
ตอนนี้ครับตื่นมาก็อีกงานหนึ่งตื่นมาก็อีกงานหนึ่งเลยใช่ครับ
เออรู้ไหมว่าคิวรายการเรารันยาวไปถึงไหนแล้ว
ผมดูงานวันต่อวันเลยครับผมไม่กล้าเปิดดูอนาคตเลยครับ
เออ
กลัวครับ
เออ
กลัวท้อ
ปวดท้อง
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ใช้อะไรขับเคลื่อนในการทำงานคะ
ทุกวันนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็ ตอนเช้าก็จะพยายามบูสต์ตัวเองครับผมว่าความสุขเลยครับหลักๆเรายังสนุกกับมันนะครับเรายังสนุกกับแบบกับการถ่ายวิถีชีวิตเราแล้วเราไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยอะไรเงี้ยครับเรายังสนุกทุกครั้งกับการทำงานแบบนี้
อ่า อืม
อาจจะเป็นสิ่งแรกที่เราตั้งใจว่าเราอยากทำด้วยมันก็เลยแบบ ไม่เคยเบื่อครับ
อืมเหมือนไม่ได้ทำงานนะพี่โน่
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนไปใช้ชีวิตมากกว่า
หลายคนบอกว่าการใช้ชีวิตแบบพี่โน่อะคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในมุมแบบจริงๆจังๆเลยมันก็
เออ อ่า
ใช่ว่าทุกคนจะแบบ ใช้ชีวิตแบบนี้ได้อะไรเงี้ยใช่ครับบางคนก็ยังต้องมีภาระหน้าที่ยังต้องแบบไปทำงานทำการอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาที่แบบว่าเราก็ เป็นตัวแทนของความคิดถึงแล้วกัน
อ่า
ใช่ครับถ้าคุณไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านก็ดูเราบรรเทาความคิดถึงก็ได้อะไรเงี้ยครับ
มีไหมเขาไปคอมเมนต์อยากเห็นทำนั่นทำนี่แทนหน่อยอะไรอย่างงี้
มีครับ
เออ
มีเยอะเลยเราก็พยายามทำให้หมดครับใครอยากเห็นอะไรเราก็ทำให้หมดเลยครับ
หรอถ้าเขาขออะไรทำได้หมดเลยเหรอพี่โน่
ใช่ครับ ทำขอทำอะไรทำให้หมดเลยครับผมใช่ครับ
สมมติเขาแบบไปโดดบันจี้จัมป์แทนหน่อย
ก็ไม่ต้องผูกเชือกก็ได้ครับเดี๋ยวผมโดดให้นะฮะเอาหัวดิ่งลงมาเลย
เออเฮ้ยทำได้หมดขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้หมดเลยครับ
หรอเงินเกี่ยวไหม
นะครับ ตอนนี้หลักๆไม่แล้วครับ
อุ้ย
ใช่ครับ ก็พอใช้ครับ พอใช้
อืม
พออยู่ได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
พออยู่ได้ ตอนนี้แบบแขกรับเชิญในรายการหลายคนแบบเวลาจะปล่อยคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ยคนก็ตั้งตารอว่าเอ้ยจะเป็นใครหรือยังไงอะไรอย่างงี้
ครับ ผมก็ยังลุ้นทุกวันเหมือนกันครับว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครบ้าง
หรอ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าที่ทำงานกับทางวันเพกาวอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเซอร์ไพรส์เราตลอดเวลาครับนะครับเราจะรู้ล่วงหน้าประมาณสัปดาห์นึงอะไรเงี้ยครับหรือ3-4 วันอะไรเงี้ยว่าแขกเป็นใครเราไปทำอะไรอะไรเงี้ยครับ
แล้วทุกครั้งเราต้องเตรียมตัวไหมเวลาเราเจอแขกรับเชิญใหม่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องทำการบ้านครับ
อืม
ต้องทำการบ้านครับว่าแบบแขกเขาเป็นใครเป็นยังไงอะไรเป็นแบบเหมือนแบบ เป็นมีมสำหรับเขาอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบคือแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวของแต่ละคนมีเรื่องราวแต่ละคนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็
อ่า
พยายามแบบ สร้างอีก character หนึ่งว่าเราจะเข้าหาเขายังไงอะไรเงี้ยใช่ครับ
พอหลายคนไปเขาก็คาดหวังว่าอยากกินอาหารฝีมือพี่โน่มาก
ใช่ไหมครับ
ใช่ วันนี้มีมาไหมคะ
วันนี้แหละครับ
เออวันนี้มีมาไหมคะ
อะไรนะครับพี่
อาหาร
อาหารใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงครับ
เออ <laughs> ตรงนี้เลย
<laughs> เดี๋ยวไป food court ให้
อ๋อ
ลงไปทำให้เลย
เอารสชาติ food court เหรอ
รสชาติใช้คำว่า อร่อยยืนหนึ่ง
เออ
ปอเต็กตึงยืนรอครับผม
เออ
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับผม
เออกดดันไหมพอเขาบอกว่าเขาคาดหวังในรสชาติพี่โน่ค่ะพอเราทำแล้วเรากดดันไหมว่าแบบเราจะเผลอใส่ผงชูรสเยอะเกินไปเอ้ยไม่ใช่ผงพิเศษเยอะเกินไปผงนัว
คือ ผงวิเศษ ผมว่าผงวิเศษมันดีนะครับมันทำให้เราลดโซเดียมได้
เออ
ใช่ครับเพราะจากปกติที่เราต้องใส่เกลือ2-3ช้อนอะไรเงี้ยเราก็ใส่เกลือช้อนหนึ่งใส่ผง2ช้อน
เออ
ใช่ก็ได้รสชาติที่ดีเหมือนกัน ก็ บางทีก็กดดันนะพี่เวลาแบบแขกรับเชิญมาเฮ้ยอาหารจะถูกปากเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะถามก่อนว่าชอบรสชาติประมาณไหน แล้วเราก็จะปรุงไปในทางนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
แต่เวลาทำอาหารคือตามนั้นจริงๆทุกวันจริง
ใช่ครับก็ไม่เคยหลุด3 ชั่วโมงสักทีเลยครับ
ๆเคยทำได้เร็วสุดกี่ชั่วโมงเคยนับปะ
อยู่งั้นครับ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ
จาก3 ชั่วโมงเมื่อกี้
ใช่ครับอันนี้คือทำอาหารนะฮะ
เร็วที่สุด
เฉพาะทำอาหารอย่างเดียวใช่ครับ ประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครึ่งนี่แหละเร็วสุดแล้วครับเท่าที่ทำได้
เร็วสุดแล้ว
ใช่ครับ
เราไม่สามารถเร่งใครได้หรือไม่สามารถเร่งตัวเองได้แหละได้
เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้มากกว่าครับ เราจะทั้งอยากพูดไปด้วยอยากทำไปด้วย
เออ
มันก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรก่อนเลยครับ
เออ
ใช่ฮะ
อยากรู้ว่าตั้งแต่ถ่ายมามีอันไหนที่แบบมันเกินความควบคุมของเราบ้างไหม
เกินความควบคุมใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงเวลาก็คือเป็ด
เป็ด
ลาบเป็ด ใช่ครับ เราไม่เคยคุมเวลาลาบเป็ดได้เลยครับ มันจะโดด5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงไปตลอดเลยครับผม
เออ
ใช่
นี่แต่เป็นเมนูเด็ดนะตอนที่ไปทำบนดอยทุกคนก็บอกว่าแบบโอ้
เมนูเด็ด ผมว่าผมน่าจะถนัดที่สุดแล้วครับ
อืม
ใช่ครับลาบเป็ดนี่น่าจะ กล้าเคลมว่าก็ น่าจะที่สุดแล้วใช่ครับ
อยากเปิดร้านอาหารไหม
ผมเคยเปิดแล้วครับ
เออแต่ปิดแล้ว
ใช่ เปิดเที่ยงปิดเที่ยง15ครับ
เฮ้ยมุกเดียวกันในรายการเลย
ใช่ครับกลัวลูกค้าครับ ลูกค้ามาดึงประตูปิดเลย อยากกำลังจะเปิดครับ
อ๋อจริงว่าอันนี้จริงจัง
ใช่ใช่ ใช่ครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นแบบกึ่งกึ่งร้านกับแก้ม อะไรเงี้ยใช่ครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับ
กรุงเทพไหมคะหรือว่าต่างจังหวัดบ้านเรา
อาจจะเริ่มต้นที่ต่างจังหวัดก่อนครับ
บ้านเราก่อนเนาะ
ใช่ครับแล้วถ้ามันดีมันขยายได้ก็ค่อยอาจจะเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
แต่พูดถึงแขกรับเชิญคนหนึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แบมแบมค่ะ น้องแบมแบมเนี่ยมาร่วมแบบใส่เสื้อถุงปงถุงปุ๋ยทำแขกรับแบบไปทำอาหารต่างๆมากมายเรียกว่าเป็นไวรัลเลยล่ะค่ะเซียนหรั่งเขาจะว่าไงกับแบมแบมบ้างไปฟังเลยค่ะ
ผมยอมเขาอยู่ครับ
หรอ
ผมยอมเขาอยู่แต่ว่าเอาจริงก็สูสีสูสี
อืม
สูสีคือแบบแทบแยกไม่ออกเลย ต้องลิ้นแบบระดับขั้นเทพ
เอ้ย
ถึงจะแยกออก
เออ
<laughs> จริงแพ้เขาแหละ
เออ
เฮ้ยเขาทำอร่อยจริงครับเขาทำอร่อยมากๆครับใช่ใช่ครับ
เออ มันเป็นรสยังไงอะอยากรู้ถ้าให้อธิบายแบบฉบับ
รส อีสานจ๋าเลยครับถ้าใครชอบกินแบบนัวๆเค็มๆก็คือเขาเลย
ไม่หวานเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบเปรี้ยวหวานก็คือเป็นแบบตำลาวจริงๆ
อืม
ตำแบบลาวๆจริงๆอ่ะจะรสชาติแบบนี้ครับ
อืม
ใช่
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบสูสีนะไม่คะแนนทิ้งห่างไม่อะไร
ใช่ครับใกล้ๆกันครับเบียดกันเลย เนี่ยแบบอย่างนี้แหละ คือขี่กันอยู่เลยใช่ครับ
อืม แล้วความหล่อ
ความหล่อก็ ขี่กันอยู่อย่างเงี้ยครับ
เขาได้ไกล
ได้ขี่กันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยผมเนี่ยเขา
เขาได้ไกล เออ
ขี่กันใช่พี่
อยากรู้จังหวะแรกที่เจอกันอะมันเกรงกันไหมพี่โน่แบบตอนเจอเขาอะไรเงี้ยครั้งแรกอะความที่แบบเขาก็แบมแบมอะไร
ตอนแรกเกรง เกรงครับเกรงแบบว่าเฮ้ยเขาจะชอบเราไหมเขาจะแบบสนุกด้วยหรือเปล่าเขาจะอะไรหรือเปล่า
อ่า
แต่จำได้ว่าหลังจากก้าวเท้าลงมาจากรถตู้สิ่งแรกที่เขาทำคือเขาเดินมาสวัสดีครับแล้วก็กอดเราเลย
อืม
เราก็ละลายหายไปหมดเลยใช่ครับก็คือแบบอ้าวไม่เก่งแล้วชิวๆสบายแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับเขาเป็นคนน่ารักมากๆครับ
อ่า เราก็เลยกล้าหยิกมุกกล้าแบบ
ใช่เราเลยกล้าเล่นใช่ครับกล้าเล่นกล้านั่นกล้านี่
บางอย่างเราคาดไม่ถึงไหมว่าเขาจะ อย่างแบบ หลายอย่าง
ใช้คำว่าผมไม่คาดสักอย่างเลยที่เขาทำในนั้นนะครับ <laughs> ใช่
ใช่ไหมมันเกินคาดไปหมดเลย
มันเกินคาดไปหมดเลย
เออ
ใช่ครับ
คือเราก็คือทำหมดทุกอย่าง
คือผมรู้ว่าเขาตำส้มตำเก่งแต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะตำแบบได้อร่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
เอออย่าง ก็ไม่มี
ก็ไม่ คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นมันไม่เหมือน
อ่า
ไม่เหมือนแขกรับเชิญกับพิธีกร
อ่าเหมือน
แต่มันเหมือนตะลุงสองคนที่ ไปนาแล้วก็ไปช่วยกันหาปลา
เออ
มากกว่าใช่ครับ
เออเออคิวต่อไปไว้หรือยัง
feel มันเป็น feel นั้น พี่เจฟครับ มาครับพี่ รออยู่ครับ
รออยู่
รับรองเดี๋ยวน้องเตรียมให้แบบ maximum เลย
เอ้ย ก็คือแบบจะน้อยกว่าแบมไม่ได้นะน้อง
ไม่ได้เดี๋ยวเขาแพ้กัน
เออ เออ
ใช่เดี๋ยวเขาแพ้กันสองคนที่เขายังขิงกันอยู่
เออ
ใช่ครับ
ก็ติดตามคอนเทนต์ของเซียนหรั่งกันต่อไปได้นะคะ รับรองว่าปังแน่นอนจ้ะ